สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเอาสูตร หลักหน่วยบนนะครับ2สูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับมา ให้พิจารณาดูนะครับในงวดนี้นะครับสูตรหลักหน่วยบนนี้ก็เพิ่งลงไป2สูตรเทียบชนนะครับชุดเดียวนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่2นะครับ เป็น2สูตรเทียบชนชุดที่2นะครับที่จะลงนะครับ ก็ลองดูนะครับชอบสูตรไหน ตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไป ก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับจากงวดที่ออก782งวดแรกนี้จะชนกันอยู่4ตัวนะครับ0392กับผลรางวัลที่ออก782นะครับหลักหน่วยบนตัวที่เข้ามาคือเลข2ชนกัน4ตัว5847นะครับกับผลรางวัลที่ออก478นะครับ หลักหน่วยบนนะครับเลข8ชนกัน4ตัวนะครับ9281นะครับกับผลรางวัลที่ออก812เลข2นะครับ หลักหน่วยนะครับ ชนกัน2ตัว9กับ2นะครับกับผลรางวัลที่ออก202เลข2เข้ามา ชนกัน3กับ6นะครับกับผลรางวัลที่ออก446เลข6เข้ามา ชนกัน3ตัว214นะครับกับผลรางวัลที่ออก951ตัวที่เข้ามาคือเลข1 ของงวดที่ผ่านมานะครับ2สูตรนี้ถ้าเอามาชนกันก็จะชนกันที่ 0392 กับผลรางวัลที่ออก 990 นะครับตัวที่เข้ามานะครับ หลักหน่วยนะครับเลข0สถิติของสูตรก็8งวดนะครับสูตร1เข้ามาก่อน1งวดสูตร1เข้ามาทีหลัง1งวดนะครับ เทียบชนจากสูตรที่2ที่เข้ามา ทีหลังนะครับ สูตรแรกนะครับสูตรนี้เข้ามาก่อน1งวดนะครับจากงวดที่ออก453นะครับแต่ที่เทียบชนคือจากงวดที่ออก782นะครับ สูตรนี้งวดแรก6บวก6เป็น12 12บวก2เป็น14นะครับบวก0เป็น14ได้เลข4ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ3 3บวก3เป็น6นะครับ6บวก1นะครับเป็น7 4ตัว กับผลรางวัลที่ออก453นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข3บวกแล้วนะครับได้0923นะครับกับผลรางวัลที่ออก782 5478นะครับกับผลรางวัลที่ออก478เลข8นะครับเข้ามา บวกกันแล้วนะครับได้9812นะครับกับผล รางวัลที่ออก812นะครับ เลข2นะครับหลักหน่วยเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับ บวกกันแล้วได้10นะครับ0923กับผลรางวัลที่ออก202นะครับหลักหน่วยนะครับเลข2บวกกันแล้วได้13นะครับ3 2 5 6กับผลรางวัลที่ออก4 6 6นะครับเลข6เข้ามา3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก2เป็น11 1 0 3 4กับผลรางวัลที่ออก951นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข1ของงวดที่ผ่านมานะครับ4บวก4เป็น8 8บวก9เป็น17 17บวก3เป็น20ได้เลข0ลบ1นะครับตัวแรกเหลือ9 9บวก3เป็น12 12บวก1เป็น13นะครับ0923กับผลรางวัลที่ออก990เลข0นะครับ หลักหน่วยนะครับหลักหน่วย เรามาดูของงวดนี้5บวก5เป็น10 10บวก4เป็น14 14บวก9เป็น23นะครับได้เลข3ตัวแรกลบ1นะครับเหลือ2 2ตัวนี้บวก3นะครับได้5 5บวก1ได้6 3 2 5 6 1ธันวาคมนะครับ66นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ ตำแหน่งของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับบวกกัน2ครั้งนะครับ แล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2เรามาดูสูตรที่2นะครับที่จะเอามาเทียบชนนะครับ สูตรนี้เข้ามาทีหลังนะครับ1งวดนะครับจากงวดที่ออก782งวดแรกนะครับ3บวก1เป็น4 4บวก6เป็น10ได้เลข0เพิ่มไปทีละ3แต้มสูตรนี้5ตัวนะครับ0 3 6 9 2กับผลรางวัลที่ออก782นะครับเลข2เข้ามา บวกกันแล้วได้15 5 8 1 4 7นะครับ กับผลรางวัลที่ออก478นะครับเลข8หลักหน่วยนะครับ บวกกันแล้วได้19 9 2 5 8 1นะครับออก812เลข2นะครับเข้ามา69258นะครับออก202บวกกันแล้วได้14นะครับ47036นะครับกับรางวัลที่ออก446นะครับเลข6หลักหน่วย6บวก4เป็น10 10บวก2เป็น12นะครับได้เลข2 2 5 8 1 4กับผลรางวัลที่ออก951นะครับเลข1เข้ามา1บวก6เป็น7 7บวก3เป็น10นะครับ03692นะครับ ของงวดที่ผ่านมาออก990ตัวที่เข้ามานะครับหลักหน่วยบนนะครับคือเลข0อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับสูตรนี้เข้ามา7งวดมาเทียบชนจากสูตรนี้ที่เข้ามา7งวดก็เข้ามา ทั้ง2สูตรยังไม่ผิดนะครับ7งวดล่าสุดนะครับ แต่เป็นอดีตนะครับปัจจุบันนะครับที่เราจะมาลุ้นกันนะครับในงวดนี้1บวก0บวก9นะครับได้10เริ่มไปทีละ3แต้ม0 3 6 9 2 1 ธันวาคมนะครับ66นะครับเรามารอลุ้นนะครับว่าจะมีตัวไหนมาหรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักหน่วยบนบวกหลักสิบล่าง และก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่2นะครับ3ตำแหน่งนะครับ3ตัวบวกกัน ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่าง2สูตร ตัวที่ชน เลข3เลข2เลข5ไม่มีนะครับมีเลข6ชนกันอยู่3ตัวนะครับ งวดนี้ เป็นสูตรใหม่นะครับทั้งคู่นะครับ ชนกันที่ เลข2นะครับ เลข3แล้วก็เลข6 1 ธันวาคม 66นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับ2 3 6แต่ถ้าเราพิจารณานะครับจากสูตรคู่คี่นะครับถ้าสูตรคู่คี่ไปต่อนะครับ งวดนี้สูตรเลือกคู่คี่หลัก หน่วยบนนะครับ ได้เลขคี่นะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับสูตรเลือกคู่คี่งวดที่แล้วเข้ามาทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับ สูตรเลือกคู่คี่นะครับเลขบนนะครับส่วนอันนี้เป็นสูตรเลขบนนะครับถ้าเราวิเคราะห์ไปตามสูตรเลือกคู่คี่ก็จะ เหลือเลข3ตัวเดียวนะครับที่เป็นเลขคี่นะครับในนี้ก็มองว่าน่าสนใจอยู่อีก1ตัวนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับจะมาไหม การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่า ชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ